จัดไปครับแนะนำห้าโน้ตบุ๊คเกมมิ่งในงบ สามหมื่น บาท ได้ทั้งเล่นเกม ได้ทั้งทำงาน ได้ทั้งเรียน ครบจบในเครื่องเดียวครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC ทุกคนด้วยนะครับผมเจ NotebookSPEC เจ้าเก่าเจ้าเดิมเช่นเคยนั่นเองนะครับ วันนี้มาแนะนำห้าโน้ตบุ๊คเกมมิ่งในงบ สามหมื่น บาทกันดีกว่า ซึ่งช่วงนี้ก็ใกล้จะปลายปีแล้วนะครับ หลายๆคนก็อาจจะเตรียมที่จะเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับจากใครที่ใช้เครื่องเก่าอยู่นะครับ หรือใครที่กำลังหาโน้ตบุ๊คเกมมิ่งในช่วงนี้อยู่ยิ่งเดี๋ยวปลายปีเราก็จะมี Commart อีกนะครับ หรือแม้แต่เอาไปซื้อพวกวันคู่วันกดโค้ดลดอะไรพวกนี้ วันนี้เนี่ยก็จะมาป้ายยาทั้งหมด ห้า รุ่นนะครับกับสเปคเนี่ยที่ถือว่าคุ้มค่านะสามารถที่จะใช้เล่นเกมได้ใช้ทำงานได้ใช้เรียนใช้ท่องโซเชียลดูหนังได้หมดเลยนะครับไปไวเลยนะครับวันนี้เริ่มจากรุ่นแรกเลยนะครับเอาน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อนนะครับกับ HP Victus สิบห้า เครื่องนี้ราคา สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะครับ ซี พี ยู ได้เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า แปดหกสี่ห้า เอช เอส นะครับทำงานแบบ หก core สิบสอง thread นะครับแล้วก็ Boost Clock เนี่ย up to ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับแล้วก็เป็นสถาปัตยกรรมแบบ Zen โฟร์ นะครับเป็นซีรีส์ Hop Point นะครับซึ่งข้อดีของตัวนี้ก็คือมีตัว เอ็น พี ยู ที่เป็น Ryzen เอ ไอ ไปให้ด้วยนะครับก็ตอบโจทย์สำหรับการทำงานประมวลผล เอ ไอ นะครับเขียนโปรแกรมอะไรต่างๆแล้วก็มาพร้อมกับตัวการ์ดจอ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ วี แรม หก กิก จี ดี ดี อาร์ หก แรมติดเครื่องให้มาเป็นแบบ สิบหก กิกะไบต์ เป็นแบบแปดคูณสอง นะครับ Dual Channel ดี ดี อาร์ ห้า บัส ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ เอส เอส ดี ติดเครื่องจะเป็น หนึ่ง เทราไบต์ พี ซี ไอ อี เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม ดอท ทู Gen สี่ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรด เอ็ม ดอท ทู ได้อีก หนึ่ง แถวนะครับ หน้าจอตัวนี้จะเป็น sizing ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี ไอ พี เอส หนึ่งเก้าศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ Refresh Rate จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ นะครับ ส่วนค่าสีตัวนี้จะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็น ที เอส ซี นะครับ หรือราวๆ เอส อาร์ จี บี หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ การเชื่อมต่อไร้สายตัวนี้ก็จะเป็น Wi-Fi หก นะครับ แล้วก็จับคู่กับตัว Bluetooth ห้าจุดสาม นะครับ มี Windows สิบเอ็ด Home แท้ติดเครื่องพร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ประกันตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สอง ปี On-Site Service นะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คืออย่างแรกได้ช่อง เอส ดี Card Reader มาให้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ความจุ เอส เอส ดี ของเขาให้มาเลยครับ หนึ่ง เทราไบต์ น้อยมากในงบ สามหมื่น ที่จะให้มาขนาดแบบ หนึ่ง เทราไบต์ สเปคกับราคาก็ถือว่าสมเหตุสมผลอยู่แล้วนะครับ ได้ Ryzen ห้า แปดหกสี่ศูนย์ เอช เอส นะครับ แล้วก็ได้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ วี แรม หก กิกนะครับ มีเรื่องของเทคโนโลยีพวก ดี แอล เอส เอส ต่างๆนะครับ Frame Gen ตัวนี้ก็มีมาให้พร้อมใช้งานนะครับ จะเล่นเกมเนี่ยหายห่วงสบายๆแน่นอนนะครับ แล้วก็เรื่องของงานประกอบตัวนี้ทำได้ดีพอสมควรเลยนะครับ หลายๆคนก็อาจจะติดใจว่า Victus จอโยกเป็นอาการประจำรุ่นอะไรอย่างนี้ แต่ว่าในตัว Victus สิบห้า ตัวนี้มันไม่ค่อยจะเจออาการจอโยกเทียบกับตัว สิบหก เนี่ย อันนี้อาจจะโยกน้อยกว่านะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้น้ำหนักแค่ สองจุดสอง กิโลกรัมนะครับ ทำให้การพกพาเนี่ยสะดวกมากๆนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ราคา สามหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ มาต่อที่รุ่นที่สองนะครับกับ เอ็ม เอส ไอ Cyborg สิบห้า นะครับ ตัวนี้จะเป็นสเปค Intel นะครับ ราคา สามหมื่นสองพัน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซี พี ยู ได้เป็น Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสามสี่ศูนย์ เอช นะครับ ทำงานแบบ แปด core สิบสอง thread นะครับ แบ่งเป็น สี่ P core แล้วก็ สี่ E core นะครับ แล้วก็ boost clock ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดหก กิกะเฮิรตซ์นะครับ จับคู่กับการ์ดจอ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ วี แรม หก กิก จี ดี อาร์ หก จี พี ของเขาจะอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์เท่านั้น แรมติดเครื่องจะได้เป็น สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า bus ห้าพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ เป็นแบบ Single Channel นะครับ ก็คือให้ สิบหก กิกมาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดแรมได้สูงสุดอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ เอส เอส ดี ติดเครื่องของเขาจะได้เป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ พี ซี ไอ อี NVMe Gen สี่ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดตัว เอส เอส ดี เพิ่มอีกหนึ่งช่องได้เช่นเดียวกันนะครับ ขนาดหน้าจอนะครับจะเป็น สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี ไอ พี เอส หนึ่งเก้าศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ Refresh Rate ของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ ค่าความละเอียดสีตัวนี้ก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็น ที เอส ซี การเชื่อมต่อไร้สายตัวนี้จะเป็น Wi-Fi หก อี นะครับ แล้วก็จะจับคู่กับตัว Bluetooth ห้าจุดสาม นะครับ ส่วนเรื่องอื่นก็จะเป็นเรื่องของตัว Windows สิบเอ็ด Home แท้พร้อมใช้งานทันทีนะครับ และที่สำคัญตัวนี้ได้ Microsoft Office Home and Student แท้พร้อมใช้งานไม่ต้องไปซื้อแยกเลย แล้วก็ประกันเนี่ยก็จะเป็นแบบ สอง ปีส่งศูนย์เคลมเองนั่นเองนะครับ ซึ่งจุดเด่นของตัว เอ็ม เอส ไอ Cyborg รุ่นนี้นะครับ คือเรื่องของน้ำหนักนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเนี่ยอยู่ต่ำกว่า สอง กิโลกรัมครับทำให้เรื่องของการพกพาเนี่ยสะดวกกว่าโน้ตบุ๊ก gaming sizing สิบห้าจุดหก นิ้วโดยปกติทั่วไปในตลาดนะครับ อย่างที่ สอง ถูกใจสาย Office เพราะว่าเขาได้ตัว Microsoft Office แท้พร้อมใช้งานทันทีเลยนะครับ ส่วนเรื่องของระยะเวลาการใช้งานตัวนี้ก็อยู่ไม่ได้นานมากนะครับ เพราะว่าขนาดแบตเตอรี่เนี่ยเขาอยู่ประมาณ ห้าสิบสาม วัตต์อาวโดยประมาณนะครับ ระยะเวลาการใช้งานของเขาเนี่ยก็เลยอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ ใช้งานได้สูงสุดอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ กรณีแบบประหยัดแบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งาน ส่วนข้อควรรู้นะครับ ใครที่เล็งรุ่นนี้ อย่างแรกก็คือเรื่องของค่าความละเอียดสีที่มันไม่ได้สูงในระดับ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องสี ตัวนี้ก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องของการต่อจอแยกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้ราคา สามหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ รุ่นที่ สาม นะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าสุดในงบ สามหมื่น แน่นอนครับ กับ Dell จี สิบห้า Gaming นะครับ ตัวนี้ราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สเปคจะได้เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด เจ็ดแปดสี่ศูนย์ เอช เอส นะครับ ทำงานแบบ แปด core สิบหก thread นะครับ แล้วก็ boost clock ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์นะครับ จับคู่กับตัวการ์ดจอ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ วี แรม หก กิก จี ดี อาร์ หก จี พี ของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์เลยนะครับ แรมติดเครื่องให้มาเป็นแบบ สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า bus ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ เอส เอส ดี ติดเครื่องของเขาจะให้มาเป็นขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ พี ซี ไอ อี NVMe เอ็ม ดอท ทู Gen สี่ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มอีกหนึ่งแถวได้เช่นเดียวกัน ขนาดหน้าจอนะครับจะเป็น สิบห้าจุดหก นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ Refresh Rate จะอยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ค่าความสีเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็น ที เอส ซี การเชื่อมต่อไร้สายตัวนี้จะเป็น Wi-Fi หก อี แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสอง นะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับก็จะเป็น Windows สิบเอ็ด Home แท้พร้อมใช้งานนะครับ มี Microsoft Office Home and Student แท้ติดเครื่องไปให้พร้อมใช้งานอีกทันทีนะครับ แล้วก็เรื่องของประกันนะครับ ตัวนี้ก็จะได้เป็นประกัน สอง ปี On-Site Service นั่นเอง จุดเด่นของรุ่นนี้เลย ชุดระบายความร้อนรุ่นนี้จัดเต็มมากๆนะครับ ตัวนี้อุณหภูมิสูงสุดนะในการเล่นเกมแค่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเท่านั้น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ระบายความร้อนดีมากๆ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ระดับ สิบ ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับการใช้งานขึ้นอยู่กับการตั้งค่าเครื่องนะครับ แต่ว่าเรื่องของข้อสังเกตตัวนี้นะครับหนึ่งคือเรื่องของน้ำหนักนะครับ เพราะว่าเขามีน้ำหนัก สองจุดแปด กิโลกรัม อันนี้เฉพาะตัวเครื่องนะครับ อย่างที่บอกก็คือเรื่องของจุดเด่นของเขาที่มาระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับ มันก็แลกมาด้วยกับความหนาของตัวฟินระบายความร้อนนั่นเอง ก็อย่างที่สองก็คือเขาให้ขนาดอะแดปเตอร์มาใหญ่มากๆ โดยที่ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้รองรับการต่อ พี ดี Charge แต่อย่างใดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อพกรวมกันนะครับน้ำหนักเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สาม โลกว่านั่นเองนะครับ แต่ยังทดแทนด้วยระดับแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้สูงสุดระดับ สิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เนี่ยจะ refresh rate ต่ำกว่าโน้ตบุ๊กรุ่นอื่นๆในตลาดทั่วไปนะครับ เพราะว่าเขามี refresh rate แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เท่านั้น แต่ว่าโดยรวมเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่คุ้มค่ามากๆนะครับ ทั้งหมดนี้ราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ มาต่อที่รุ่นที่ สี่ นะครับ ASUS TUF Gaming เอ สิบห้า นะครับ ราคา สามหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซี พี ยู นะครับ จะได้เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด เจ็ดสี่สามห้า เอช เอฟ นะครับทำงานแบบ แปด core สิบหก thread นะครับ แล้วก็ boost clock เนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดห้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ข้อแตกต่างของ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี ตัวนี้นะครับ จะไม่มีการ์ดจอ on board โดยปกติแล้ว ซี พี ยู บนโน้ตบุ๊กก็จะติดการ์ดจอ on board มาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ตัดการ์ดจอ on board ออกนั่นเอง แล้วก็มาพร้อมการ์ดจอแยกนะครับ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ วี แรม หก กิก จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ แล้วก็ ที พี ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ แรมติดเครื่องเป็น สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า bus สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดแรมได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ เอส เอส ดี ของเขานะครับติดเครื่องจะเป็น ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ พี ซี ไอ อี เอ็น วี เอ็ม อี Gen สี่ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มได้อีก หนึ่ง แถวนั่นเองนะครับ ขนาดหน้าจอนะครับเป็น สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ไอ พี เอส นะครับ Refresh Rate จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ ส่วนค่าสีตัวนี้ก็สูงสุดในระดับ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การเชื่อมต่อไร้สายนะครับ ตัวนี้จะเป็น Wi-Fi หก นะครับ แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสาม นะครับ ส่วนอื่นก็จะเป็น Windows สิบเอ็ด Home แท้พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็ประกันก็จะเป็น สอง ปี On-Site Service นะครับ แล้วก็จะมีประกัน หนึ่ง ปีแรกที่เป็นประกันอุบัติเหตุให้นั่นเองนะครับ แล้วก็จุดในตัวนี้นะครับก็จะมีเรื่องของหน้าจอนะครับได้ค่าสีระดับ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็จะตอบโจทย์เลยนะสำหรับใครที่เล็งโน้ตบุ๊กหน้าจอสีตรงนะสำหรับเอาไปแต่งรูปแต่งภาพอะไรต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี พี ดี Charge นะสำหรับใครที่ไม่อยากพกอะแดปเตอร์ของตัวเครื่องนะครับพกอะแดปเตอร์ Type C อันเล็กๆนะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับการชาร์จ พี ดี Charge นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ Master Switch นะครับเอาไว้เพิ่มความแรงของการ์ดจอนั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าตัวนี้จะไม่มีการ์ดจอ on board ก็ตาม ราคาก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพั พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เปิดด้วย เอช พี นะครับ ก็ต้องปิดด้วย เอช พี นะครับ กับรุ่นสุดท้ายนะครับ HP Victus สิบหก นะครับ ตัวนี้ราคา สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สเปคจะได้เป็น ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสามห้าศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ ทำงานแบบ สิบสี่ core ยี่สิบ thread นะครับ แบ่งเป็น หก P core แล้วก็ แปด P core นะครับ boost clock จะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ นะครับ จับคู่การ์ดจออย่าง NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ นะ วี RAM แปด กิก จี ดี ดี อาร์ หก นะครับ แล้วก็ ที พี ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ แรมติดเครื่องจะเป็น สิบหก กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ ห้า bus สี่พันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็จะอัปเกรดแรมได้สูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์ เอส เอส ดี ติดเครื่องของเขานะครับจะได้มาขนาด ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ นะครับ พี ซี ไอ อี เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม ดอท ทู Gen สี่ นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มเติมได้ทีหลังนั่นเองนะครับ ขนาดหน้าจอตัวนี้จะเป็น สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี นะครับ หนึ่งเก้าศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับ เป็นอัตราส่วนจอ สิบหกต่อเก้า นะครับ Refresh Rate ของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ค่าสีก็จะสูงสุดระดับ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การเชื่อมต่อไร้สายตัวนี้จะเป็น Wi-Fi หก เอ นะครับ แล้วก็ Bluetooth ห้าจุดสาม นะครับ ส่วนอื่นๆซอฟต์แวร์นะครับ ก็จะเป็น Windows สิบเอ็ด Home แท้พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ได้มีbundle ตัว Office แต่อย่างใดนะครับ ประกันก็จะเป็น สอง ปี On-Site Service นะครับ ข้อดีของรุ่นนี้เนี่ยก็คือเรื่องของ Type C ที่รองรับการต่อ พี ดี Charge นะครับ แล้วก็การต่อจอแยกนั่นเองสำหรับใครที่เอาไปใช้งานอยู่บ้านนะครับ ช่องหนึ่งต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ออกนะครับ จอหนึ่งต่อ DisplayPort ออกนะครับ ตัวนี้ก็ต่อจอแยกได้สูงสุดก็ สอง จอนะครับ รวมจอโน้ตบุ๊กก็เป็น สาม จอนั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มีการปรับมาในโมเดลปีนี้นะครับ ก็คือเรื่องของหน้าจอนะครับ เรื่องของบานพับนั่นเองนะครับ ตัวนี้ไม่มีอาการจอโยกแล้วนะครับ มันจะต่างกับตัวโมเดลปีก่อนนะครับที่จะเจอเรื่องของอาการจอโยกง่ายนะครับ แต่ว่าในโมเดลตัวนี้นะครับแก้เรื่องนี้แล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับ แล้วก็พกพาได้สะดวกมากๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นไซส์ สิบหก นิ้วนะครับ แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยไม่ได้เยอะมากจนเกินไป ทั้งหมดนี้ก็ราคา สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ ทั้งหมด ห้า รุ่นผ่านไปอย่างไวนะครับ ก็สามารถที่จะเอาโพยทั้งหมด ห้า รุ่นนี้นะครับไปเลือกซื้อไปลองตัดสินใจดูนะครับว่ามีตัวไหนใกล้เคียงนะมีตัวไหนตรงกับที่เล็งไว้ในใจหรือเปล่านะครับรวมถึงงบอื่นๆนะครับที่ผมทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น อะไรต่างๆนี่ผมทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถที่จะกลับไปย้อนดูนะครับ list ต่างๆที่ผม list ไว้ได้นั่นเองนะครับก็ทั้งหมด ห้า รุ่นนะครับผมว่าตอบโจทย์ผมว่าหลายๆคนเนี่ยมีในใจนะครับหรือว่าหลายๆคนเนี่ยดูแล้วชอบรุ่นนี้ผมชอบรุ่นนั้นนะครับก็สามารถที่จะเอามาคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับว่าเอ้ยผมซื้อรุ่นนี้มาเฮ้ยผมซื้อรุ่นนั้นมาเอามาคอมเมนต์เอามาแชร์ประสบการณ์พูดคุยได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปหน้าอยากให้แนะนำโน้ตบุ๊กงบไหนอีกแนะนำโน้ตบุ๊กสไตล์ไหนจอสีตรงทำงานออฟฟิศจอพับอะไรต่างๆสามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างมาพูดคุยกันได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ผมเจนูสไปขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ